เอาละครับเรามาถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับทางด้านของ BNI Business Booster Series ครับและครั้งนี้เราก็มาพบกับพี่เจงอีกเช่นเคยนะครับกับความรู้ดีๆในเช้าวันจันทร์นะครับให้กับเพื่อนๆ BNI ทุกๆคนนะครับทั่วประเทศเลยนะครับพี่เจงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BNI Business Booster Series ในเช้าวันจันทร์นี้ค่ะ มารับพลังงานดีๆกันนะคะเอาละค่ะ สไลด์แรกเลยค่ะพี่ปิง มาดูกันนะคะว่าวันนี้เอาหัวข้ออะไรมาฝากกัน ตอนนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องของเคล็ดลับความสำเร็จของคนดังระดับโลกนะคะ เราเปิดตัวซีรีส์นี้ไปด้วยนะคะ คนแรกก็คือนะคะคุณลุงวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ เคล็ดลับความสำเร็จของคุณลุงนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมาเรานำเคล็ดลับความสำเร็จของสุภาพบุรุษที่รวยที่สุดในโลกเจฟ เบซอสมาฝากกันนะคะ สัปดาห์ที่ 3 ค่ะ เวียนกลับมาที่ประเทศไทยบ้าง เพราะประเทศไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก มีคนเก่งๆอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้หยิบเอาหัวข้อจากเจ้าสัวธนินมาเล่าให้ฟังนะคะ เคล็ดลับความสำเร็จในการทำธุรกิจของเจ้าสัวธนิน เจียรวนนท์ค่ะ สไลด์แรกเลยค่ะพี่ปิงนะคะ โดยที่เนื้อหาในหนังสือที่เอามาแบ่งปันกันเนี่ยขอโทษค่ะเนื้อหาของสิ่งที่เอามาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดฟังวันนี้แล้วชอบรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจ สามารถไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านได้ค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าความสำเร็จดีใจได้วันเดียว ความสำเร็จดีใจได้วันเดียวเป็นหนังสือที่เจ้าสัวธนินเขียนเอาไว้นะคะ แล้วก็วางจำหน่ายในหลายๆสำนักในหลายๆร้านหนังสือนะคะ วันนี้ก็หยิบมาฝากกันเนาะนะคะ ว่ามีแง่คิดและมีหลักคิดในการทำงานอย่างไรนะคะ สไลด์แรกค่ะพี่ปิงโอเคค่ะเอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่าหัวข้อนะคะเคล็ดลับความสำเร็จของเจ้าสัวธนินในการทำธุรกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะเอาก่อนอื่นนะคะ ขอปูบริบทก่อน หลายท่านอาจจะเป็นแฟนพันธุ์แท้เจ้าสัวหลายท่านอาจจะไม่ชอบ หรือมีอะไรต่างๆกับ CP หรือ 7 หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรอันนั้นหยิบวางเอาไว้ข้างๆก่อน แต่วันนี้ค่ะอยากจะให้เรามาเรียนรู้แล้วถอดรหัส เราเอาแค่วิธีการคิดในการทำธุรกิจนะคะว่าเจ้าสัวธนินหรือกลุ่ม CP เขามีแง่คิดในการทำธุรกิจอย่างไร เราจะไม่พูดเรื่องของความชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมหรืออะไรใดๆต่างๆ อันนั้นเก็บเอาไว้ที่ข้างๆนะคะ แล้วเปิดใจในการที่จะมาเรียนรู้เคล็ดลับความสำเร็จเหล่านั้นกันนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เจ้าสัวธนินนะคะ นี่คือรูปสมัยที่เจ้าสัวธนินเนี่ยยังเป็นวัยละอ่อนอยู่เลยเกือบ 60 ปีที่แล้ว 50 กว่าปีที่แล้วนะคะ เจ้าสัวธนินเขาพูดไว้อย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าใครมีเทคโนโลยี เราก็จะสามารถดึงเงินจากอากาศได้อ๋อน่าสนใจนะคะ ดูแง่คิดของเขานะคะ ใครมีเทคโนโลยีคุณก็สามารถดึงเงินจากอากาศได้นะคะ ปัญหาเมื่อ 50 กว่าปีก่อนนั้นคืออะไรคะ เริ่มคิดจากปัญหาก่อนสมัยก่อนนั้นเนี่ยไก่แพงแพงกว่าหมูนะคะไก่แพงกว่าหมู กว่าสัตว์อื่นๆ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอุตสาหกรรมในการเลี้ยงไก่ของบ้านเราสมัยก่อนเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นการเลี้ยงแบบชาวบ้าน เลี้ยงแบบอยู่ใต้ถุนบ้าน ทำให้ไม่สามารถมีจำนวน supply มากเพียงพอที่จะ supply ให้กับตลาด ก็เลยทำให้ไก่เนี่ยมีราคาแพงนะคะ เจ้าสัวธนินเขาก็คิดจากปัญหาอย่างนี้แหละค่ะว่าเอ้าทำไมไก่บ้านเรามันแพงจัง แล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้นะคะไปหาข้อมูลว่าอัตราเฉลี่ยเนี่ยประชากรไทยคนหนึ่งเลี้ยงไก่ได้กี่ตัว ที่อเมริกาเนี่ยเกษตรกรของเขาที่เลี้ยงไก่เนี่ยเลี้ยงไก่ได้กี่ตัวเฉลี่ยต่อคน ก็มาเจอประเด็นว่าอ๋อเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงกันไม่เป็นระบบไง เราเลี้ยงกันอยู่ใต้ถุนบ้านไง บางทีก็ติดโรคตายบ้างอะไรบ้าง ผลผลิตมันจึงไม่พอ พอคิดจากปัญหาอย่างนั้นแล้วรู้เลยว่ามีโอกาสสำหรับการทำตลาดไก่สดแน่นอน คิดจากปัญหาก่อนนะคะทำไมไก่แพงแล้วทำยังไงถึงจะให้ไก่มี supply ได้มากเพียงพอนะคะ หลังจากนั้นจึงติดต่อไปที่อเมริกานะคะ ไปดูเทคโนโลยีแล้วก็ซื้อเทคโนโลยีในการทำฟาร์มไก่เข้ามาเป็นแห่งแรกในประเทศไทย ปรับการเลี้ยงไก่จากเลี้ยงกันเป็นแบบใต้ถุนบ้านเนี่ยมาเป็นอุตสาหกรรม มาเป็นโรงเรือนปิด แล้วก็ค่อยๆพัฒนานะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะทำให้CP จึงเป็นเจ้าตลาดในการเลี้ยงไก่ทุกวันนี้ เพราะเขาเป็น first mover เป็นเจ้าแรก ซึ่งเดี๋ยวนั้นจะลิงก์กับเคล็ดลับข้อที่2นะคะ ชอบมากแนวคิดอันนี้ ใครมีเทคโนโลยีคนนั้นดึงเงินจากอากาศได้ อยากจะให้ดูตัวอย่างในปัจจุบันนี้เนาะนะคะ หลายท่านอาจจะเคยเห็นตู้ชงกาแฟของเต่าบินใช่ไหมคะ เต่าบิน ซึ่งเขา position ตัวเองว่าเป็น robotic barista นะคะ ปัจจุบันนะคะเราซื้อกาแฟเราก็ไปร้านกาแฟต่างๆเนาะนะคะ บริษัทตู้ที่เขาทำตู้บุญเติมอะค่ะซึ่งเป็นบริษัทฟอร์ดเทคโนโลยีเขามีเทคโนโลยีในการทำตู้เติมเงินอยู่แล้วเขาก็มาคิดว่าเอ๊ะตลาดกาแฟกับตลาดเครื่องดื่มตอนนี้มันบูมมากๆทำยังไงเขาถึงจะต่อยอดจากเทคโนโลยีตู้บุญเติมที่เขามีนะคะ ก็เกิดมีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ขึ้นมาเป็นตู้ชงกาแฟเต่าบิน ซึ่งเป็นตู้ที่ยอดเยี่ยมมากเพราะว่าอะไรคะ ซื้อกาแฟจากตู้ชงกาแฟจากตู้กดเนี่ยนะคะ จะทานร้อนก็ได้ ทานเย็นก็ได้ เมนูปั่นก็มีนะคะ แถมสามารถเลือกได้ว่าจะหวานน้อยหวานมากหรือหวานที่สุดใน 3 โลก customize ได้อีกนะคะ ซึ่งบริษัทนั้นนะเต่าบินเขา position ตู้เต่าบินเขาว่าเป็น robotic barista เห็นไหมคะ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าใครมีเทคโนโลยี คุณก็สามารถดึงเงินจากอากาศได้นั่นเองนะคะ อยากจะให้ดูตัวอย่างของเต่าบินไว้ว่ามันเป็นไปตามนั้นจริงๆนะเขาก็ปรับแล้วก็สร้างเทคโนโลยี แล้วตอนนี้ตู้เต่าบินก็กระจายไปทั่วซึ่งบริษัทฟอร์ดเทคโนโลยีเขาเป็นคนทำเองนะคะ ไม่ได้มีการขายแฟรนไชส์อะไรใดๆ เพียงแต่ว่ามีการแบ่งส่วนแบ่งให้ แล้วตอนนี้นะคะ เมื่อวานไปที่เซ็นทรัลพระราม 3 มีตู้เต่าบินอยู่ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 และทุกตู้มีคนต่อแถวยาวมากนะคะ แสดงว่าเทคโนโลยี robotic barista เนี่ยกำลังไปได้ดีนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ใน ข้อคิดอันนี้เลยค่ะที่เจ้าสัวธนินบอกไว้ใครมีเทคโนโลยีคุณก็จะสามารถดึงเงินจากอากาศได้นั่นเองนี่คือข้อแรกค่ะข้อที่2ค่ะไปเอาสไลด์ถัดไปกับพี่ปิง ข้อที่2นะคะเจ้าสัวธนินพอถึงจุดจุดหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าธุรกิจมันสามารถไร้พรมแดนได้แล้วนะคะข้อที่2นะคะเคล็ดลับของเจ้าสัวที่เจ้าสัวเขียนเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ก็คือจังหวะคือปัจจัยความสำเร็จอันดับแรกจังหวะคือปัจจัยความสำเร็จอันดับแรกเห็นไหมคะเขาทำสำเร็จจากจังหวะในการมองโอกาสของการเลี้ยงไก่ให้เป็นอุตสาหกรรมนะคะแล้วนอกจากนั้นยังขยายขอบเขตไปอีกค่ะนะตอนที่ประเทศจีนเปิดตลาดใหม่ๆนะเจ้าสัว CP ถือใบอนุญาตการลงทุนหมายเลข 0001 เอาใหม่นะคะทั่วโลกนะคะมีหลายร้อยประเทศแต่เจ้าสัวธนินถือใบลงทุนในประเทศจีนที่เป็นหมายเลข 0001 นั่นหมายความว่าเขาเป็น international investor รายแรกของจีนนะคะเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วหลายคนบอกว่าเข้าไม่ได้หรอกจีนตอนนั้นประเทศยังไม่พร้อมถนนไม่พร้อมคนไม่พร้อมกฎหมายไม่พร้อมน้ำไฟไม่พร้อมไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างเลยแต่เจ้าสัวธนินบอกว่าไม่ถ้าเขาไม่พร้อมนั่นแหละดีเราจะเข้าไปทำให้มันพร้อมเองนี่คือวิธีการคิดของเจ้าสัวธนินดูว่าอะไรมีโอกาสนะคะจึงถือใบอนุญาตลงทุนหมายเลข 0001 บุกตลาดนะคะสิ่งแรกที่ทำคือบุกตลาดมอเตอร์ไซค์บุกตลาดมอเตอร์ไซค์ในจีนค่ะเพราะว่าประเทศจีนสมัยนั้นเนาะนะคะเริ่มเปิดตลาดแล้วก็เกษตรกรสามารถเอาผลผลิตมาขายที่ตลาดได้แล้วปัญหาคือไม่รู้จะขนของจากไร่สวนเรือกนาของตัวเองเนี่ยไร่สวนเรือกนาของตัวเองเนี่ยมาที่ตลาดยังไงเพราะว่าไม่มี วัสดุอุปกรณ์ยานพาหนะในการขนส่งเมื่อก่อนนี้นะคะตอนนั้นจีนมีโรงงานมอเตอร์ไซค์อยู่แค่โรงงานเดียวและผลิตได้ปีละ 20,000 คันซึ่ง 20,000 คันนี้ผลิตให้ตำรวจผลิตให้ทหารจบแล้วนะคะไม่มี supply มากเพียงพออันนั้นล่ะค่ะเจ้าสัวธนินจึงเห็นโอกาสเข้าไป partner นะคะ collaborate เห็นไหมคะคำว่า collaborate และคำว่า X เกิดขึ้นแล้วเช่นกันก็ไป collaborate กับ Honda ค่ะไปซื้อเทคโนโลยีจาก Honda นะคะแล้วจริงๆตอนนั้น Honda ยังไม่พร้อมจะลงทุนในประเทศจีนด้วย Honda บอกไม่เอา I ยังไม่อยากยังไม่พร้อมจะเข้าไปลงทุนในประเทศจีนเจ้าสัวธนินบอกว่า you ไม่พร้อมจะลงทุนไม่เป็นไร I ขอซื้อเทคโนโลยีของ you เพื่อที่จะมาทำตลาดนะคะมอเตอร์ไซค์ในประเทศจีนเอาแบบรุ่นที่ตกรุ่นแล้วก็ได้ไม่ต้องเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดเพราะรุ่นที่ทันสมัยที่สุดไม่ได้ตอบโจทย์ตลาดจีนณเวลานั้นอยู่ดีนะคะไม่ต้องเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดแต่เป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับตลาดที่สุดในเวลานั้นซึ่งเป็นไงคะต่างคนต่าง happy Honda happy มากนะคะได้ขายเทคโนโลยีเก่าที่อยากจะโละทิ้งแล้วให้กับเจ้าสัวธนินในขณะที่เจ้าสัวธนินก็ happy มากเพราะได้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเข้าไปเซิร์ฟตลาดจีนนะคะปัจจุบันค่ะนะคะคิดดูว่าตลาดจีนใหญ่ขนาดไหนเจ้าสัวธนินครองตลาดมอเตอร์ไซค์เป็นอันดับ3ของประเทศจีน นะคะคิดดูว่าตลาดมันบึ้มขนาดไหนเพราะจังหวะคือปัจจัยความสำเร็จเป็นอันดับแรกนะคะถัดไปค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งคือกรณีศึกษากับ Southland Corporation Southland Corporation เนี่ยคือเจ้าของแฟรนไชส์ 7-Eleven นะคะ เจ้าสัวธนินเล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปบอก Southland Corporation ว่า I จะเอา 7-Eleven มาทำที่ประเทศไทย Southland บอกว่าคุณธนินประเทศไทยยังทำไม่ได้ 1 GDP ของ you ยังต่ำเกินไป รายได้ต่อประชากรต่อหัวของ you ยังต่ำเกินไป you เอา 7-Eleven ไปทำเนี่ยไม่ได้หรอกนะคะแต่เจ้าสัวธนินบอกว่าไม่ครับผมไม่คิดแบบนั้น เพราะเขารู้ว่าตลาดประเทศไทยกับตลาดของที่อเมริกามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อเมริกาเนี่ยประเทศมันใหญ่ เพราะฉะนั้น population density มันน้อยคือความหนาแน่นของประชากรมันน้อย แต่ประเทศไทยอ่ะคนมักจะไปกระจุกตัวอยู่ในสถานที่ที่มันเจริญแล้ว นั่นหมายความคำว่า density หรือความหนาแน่นของประชากรในเขตที่เจริญแล้วอ่ะมันเยอะมาก ถ้าอเมริกาเข้าร้าน 7-Eleven 1 คนในประเทศไทยจะมีคนเข้า 10 คน ถ้าเปรียบเทียบกับ population density หรือความหนาแน่นของประชากรนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่เขา convince และประสบความสำเร็จเป็นเจ้าแรกที่นำ 7-Eleven เข้ามาในประเทศไทยและทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เห็นโอกาสต้องรีบทำก่อนนะคะ เจ้าสัวบอกว่าคนส่วนใหญ่มักเลือกที่จะทำอะไรที่ง่าย แต่สำหรับเขาแล้วเรามองที่โอกาส ถึงแม้มันจะยาก แต่ถ้ามันมีศักยภาพเราจะทำนะชอบมากแนวคิดนี้ คนส่วนใหญ่มักชอบทำอะไรที่มันง่าย ๆ แต่สำหรับเราแล้วเรามองถึงโอกาส ถึงแม้มันจะยาก แต่มีศักยภาพเราก็จะทำนะคะ นั่นก็เป็นแนวคิดของเขาทำให้นะคะเจ้าสัวธนินเข้าไปในหลาย ๆ ธุรกิจนะคะ ไม่ว่าเป็นธุรกิจ fiber optic เมื่อ 20 ปีที่แล้วโครงข่ายสายโทรศัพท์บ้านนะคะ ต่อยอดมาจนเป็นอินเทอร์เน็ตเป็น True ในทุกวันนี้ เพราะว่า first mover advantage หรือการเป็นคนแรกจับจังหวะในการลงทุนที่ดีในวันนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่ามีคนเขาแซวเจ้าสัวธนินว่าตอนนี้เราผูกขาดไปแล้วนะคะสำหรับธุรกิจ convenience store เจ้าสัวธนินบอกว่าเราผูกขาดที่ไหน เราไม่ได้ผูกขาดนะ เราแค่ทำก่อนและทำก่อนคนอื่นต่อเนื่องยาวนานมากเพียงพอทำให้วันนี้เราเข้มแข็ง เพราะเรามองโอกาสออก เราไม่เลือกทำสิ่งที่ง่าย เราเลือกทำสิ่งที่มันยากแหละ แต่มันมีอนาคตแล้วเราก็ค่อยๆบิวจากตรงนั้นนะคะ นี่คือเคล็ดลับข้อที่2นะคะ ไปข้อที่3กันเลยค่ะ ข้อที่3นะคะ พอเราพูดถึงการลงทุนนะเป็นจังหวะการลงทุนต่างๆ ข้อที่3อย่าลืมว่าการบริหารความเสี่ยงก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เจ้าสัวบอกว่าหลักการของเขาแบบนี้ค่ะ เสี่ยงได้แต่ต้องไม่ล้มละลายใหม่นะ บอกสมาเขาบอกว่าเขาบอกทีมงานของเขาทุกคนว่าเสี่ยงได้ แต่ต้องไม่ล้มละลายด้วยกฎ 70-30 ถ้าประเมินโอกาสทำ feasibility study แล้วมีโอกาสสำเร็จ 70% ทำทันที เพราะว่าอะไรคะ เพราะไม่มีอะไรที่ไม่เสี่ยง การที่ไม่เสี่ยงก็คือการที่เราไม่ทำอะไรเลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล้วก็บริหารความเสี่ยง ถ้า 50-50 ยังไม่ทำนะ แต่ถ้าประเมินแล้ว 70-30 ลุยเต็มที่เดินแน่ถึงแม้ว่ามันจะยากนะคะ ทีนี้เจ้าสัวก็เล่ากรณีตัวอย่างของวิกฤตต้มยำกุ้งให้ฟังว่าตอนนั้นตอนปี 2540 เนี่ยเกิดวิกฤตขนาดใหญ่นะคะ แล้วเขาแก้ปัญหาด้วยยังไงตอนนั้น CP ก็เริ่มเป็นอาณาจักรแล้วนะคะ มีธุรกิจเยอะแยะมากมาย มี Tesco มี Makro มี CP มี 7 มีเริ่มทำ True Corporation แล้ววางโครงข่ายสายโทรศัพท์ต่างๆนู่นนี่นั่นเนาะนะคะ วิกฤตต้มยำกุ้งต้องบริหารความเสี่ยงยังไง เพื่อไม่ให้ CP Conglomerate นั้นมันล้มละลาย ตัดธุรกิจที่ไม่สำคัญออกก่อน แล้วค่อยไปเอากลับมาใหม่ณวันนั้นนะคะ CP เป็นเจ้าของ Tesco กับ Makro แต่ต้องขายหุ้นนะขอโทษค่ะ Tesco ไม่ให้ Tesco ค่ะ Lotus นะต้องขายหุ้น Lotus กับ Makro ออกไปก่อนเพื่อรักษาสภาพคล่อง เพราะเขาบอกว่าอันเนี้ยเดี๋ยวกลับมาใหม่ได้ แต่ต้องรักษาธุรกิจที่เป็นหัวใจสำคัญของบ้านเขาก่อนนะคะ ขยายธุรกิจที่เป็นเรือธงหรือที่เป็น flagship เลือกเลยค่ะ เขาบอกว่าธุรกิจพื้นฐานของเขาธุรกิจเกษตรนะคะ 7-Eleven ธุรกิจโทรศัพท์พื้นฐานเขาขอ keep เอาไว้ 3 อันนี้นะคะ ส่วนธุรกิจ retail อย่าง Lotus หรือ Makro ขายทิ้งไปก่อน เดี๋ยวมีเงินแล้วกลับมาใหม่ นี่คือวิธีการในการบริหารความเสี่ยง ก็ต้องมีการประเมินด้วยว่าณจุดนั้นเราจะต้องทำยังไงนะคะ หรือทำยังไงเพื่อให้องค์กรนั้นเดินหน้าต่อไปได้ ภายใต้ภาวะและความเสี่ยงและสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นๆนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ มาข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ซึ่งสำคัญมากนะคะ เรื่องของการบริหารทีมงานนะ เจ้าสัวได้ให้ทัศนะที่ยอดเยี่ยมมากนะเขาบอกว่าผู้นำนะอย่ากลัวที่จะสร้างคนที่เก่งกว่า แต่ผู้นำต้องสร้างเขาใช้คำว่าต้องนะ ผู้นำต้องสร้างคนที่เก่งกว่าตัวเอง มองหาจุดเด่นทีมงานของตัวเองให้ได้ แล้ว empower ใช้คนให้เป็นให้อำนาจนะคะ มอบหมายแล้วก็ติดตาม พอเรา identify ได้แล้วเรารู้ว่าใครมีจุดเด่นนะคะ ใครมีแนวมีแววเขาใช้คำว่ามีแววที่จะเดินหน้าได้นะคะ <coughs> ให้อำนาจค่ะ มอบหมายงานหรือมอบหมายโปรเจกต์สำคัญสำคัญ ที่สำคัญคือต้องติดตาม ติดตามเพื่อให้รู้ว่าเขาดำเนินการไปตามแผนงานไหม ผู้นำอาจจะไม่ต้องรู้ลึก แต่ต้องรู้รอบนะนี่คือทัศนะของเจ้าสัวธนินคุณอาจจะไม่ต้องรู้ลึกทุกเรื่องเพราะคุณรู้ลึกทุกเรื่องไม่ไหว แต่คุณต้องรู้รอบเป็นตัว Y shape นะคะ รู้หลายเรื่องนะคะ รู้หลาย ๆ เรื่อง แต่ว่ารู้ลึกอาจจะแค่เรื่องเดียวนะคะ CP เนี่ยจริงจังในการสร้างทีมงานแล้วก็สร้างผู้นำนะคะ มีโครงการเถ้าแก่น้อยที่เกิดเปิดเป็นโรงเรียนสอนผู้นำที่เขาใหญ่นะคะ โครงการเถ้าแก่น้อยแล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ว่าเป็นลูกวัวไม่กลัวเสือ อยากจะสร้างทีมงาน leader ใหม่ๆ เลือดใหม่ให้เป็นลูกวัวที่ไม่กลัวเสือ นะเป็น New Leadership Gen แล้วก็สร้างทีมงานใหม่ๆออกมาตลอดเวลาเพราะว่าอะไรเพราะเขาบอกว่าผู้นำคนรุ่นใหม่ไม่มีกรอบความสำเร็จแบบเดิมๆเขาไม่รู้หรอกค่ะว่า CP หรือว่าบริษัทของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จมาด้วยกรอบอะไรเพราะฉะนั้นเขาไม่มีกรอบความคิดเดิมที่มาบล็อกเขาทำให้เขาสามารถคิดอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น CP ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะหนึ่งองค์กรที่ให้ความสำคัญเรื่องของการสร้างทีมงานนะคะสร้าง leader ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะคะค่ะสไลด์ถัดไปค่ะเป็นสไลด์สุดท้ายก่อนที่จะจบนะคะเคล็ดลับ4เคล็ดลับที่เจ้าสัวธนินนำมาฝากวันนี้เจ้าสัวธนินบอกว่าก่อนวิกฤตนะคะถ้าตอนนี้ธุรกิจของคุณกำลังไปได้ดีอย่าเหลิงนะคะต้องเตรียมพร้อมเสมอเพราะคุณไม่รู้เลยวิกฤตจะมาเมื่อไหร่และถ้าเกิดมีวิกฤตมาคุณจะรับมืออย่างไรเหมือนกับพวกเรานะคะปุ๊บปั๊บรับโชคอยู่ดีๆโควิดก็มาหลายคนปรับตัวไม่ทันถึงกับอึ้งไปเลยก็มีนะคะเจ้าสัวถึงได้บอกว่าถ้าเกิดธุรกิจคุณกำลังไปได้ดีขอให้อย่าเหลิงค่ะเตรียมพร้อมอยู่เสมอเมื่อวิกฤตมาคุณจะรับมืออย่างไรนะคะและข้อที่2ในช่วงวิกฤตนะคะถ้าคุณอยู่ในช่วงวิกฤตคุณอย่าท้อและคุณอย่าตายค่ะโอ้ชอบมากคุณอย่าท้อและคุณอย่าตายเพราะสักวันโอกาสจะกลับมาในวิกฤตมีโอกาสแฝงอยู่เสมอขอให้คุณไม่ยอมแพ้แล้วเดินหน้าต่อเนื่องเมื่อนั้นคุณจะกลับมาได้อย่างสง่างามเหมือนกับที่ณวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะเครือ CP ก็กลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าการเตรียมการวางแผนและการเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีนะคะสไลด์ถัดไปค่ะสรุปสุดท้ายท้ายสุด summary นะคะ summary นะคะเคล็ดลับจากเจ้าสัวธนินนะคะมองจากปัญหาค่ะหาเทคโนโลยีเพื่อมาตอบโจทย์นะคะถ้าคุณมีเทคโนโลยีคุณสามารถดึงเงินจากอากาศได้โอ้เป็นคำพูดที่ชอบมากๆคมมากๆข้อที่2คือจังหวะในการลงทุนเป็นสิ่งสำคัญนะคะจังหวะในการลงทุนเป็นสิ่งสำคัญข้อที่3ค่ะการบริหารความเสี่ยงใช้กฎ 70-30 เสมอเสมอนะคะถ้าประเมินว่า 70% มีโอกาสสำเร็จเดินหน้าต่อเนื่องถึงแม้ว่ามันจะยากนะคะและข้อที่4ค่ะอย่าลืมนะคะเราเก่งคนเดียวไม่ได้ต้องสร้างทีมงานอย่างต่อเนื่องและให้แนวคิด mindset ใหม่ๆกับทีมงานที่พร้อมจะเติบโตนะคะให้อำนาจมอบหมายแล้วก็ติดตามนะคะคือโครงสร้างในการสร้างผู้นำรุ่นใหม่ของเจ้าสัวธนินนะคะสำหรับวันนี้เคล็ดลับความสำเร็จจากเจ้าสัวธนินที่นำมาฝากไว้มี4ข้อนี้คุณชอบข้อไหนคุณคีย์1 2 3 4เข้ามาเลยหรือถ้าคุณชอบหมดคุณคีย์เลข8เข้ามาเลยนะคะและดูซิว่าคุณจะเอากลับไปใช้ไปปรับใช้ในธุรกิจของคุณได้อย่างไรบ้างนะคะเจ้าสัวอย่างที่บอกเอาไว้ถ้าตอนนี้ธุรกิจคุณกำลังไปได้ดีอย่าเลิงเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในวิกฤตอย่าท้อและอย่าตายเพราะโอกาสกลับมาได้เสมอในวิกฤตมีโอกาสเสมอนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับฟัง BNI Business Booster Series ในเช้าวันจันทร์นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโอเค มีข่าวฝากประกาศนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้เราได้เข้ามารับแง่คิดมุมมองดีๆนอกเหนือจากการที่เรามีพื้นที่ดีๆในการช่วยเหลือแนะนำงานกันผ่าน chapter ของเราใช่ไหมคะแต่พวกเราน่าจะยังทราบดีอยู่ว่ายังมีเจ้าของธุรกิจจำนวนมากที่ยังลำบากอยู่ข้างนอกและกำลังมองหาทางออกและทางเลือกนะคะทางรอดในการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะสไลด์ถัดไปกับพี่ปิงเรากำลังมองหานะคะเรากำลังมองหานะคะคนที่จะเป็นผู้นำท้องถิ่นนะคะแต่ตอนนี้ BNI มีอยู่ใน 13 จังหวัดทั่วประเทศแต่ประเทศไทยมีทั้งหมด 70 กว่าจังหวัดนะคะยังมีพื้นที่อีกมากมายที่เจ้าของธุรกิจรอความช่วยเหลือและรอโอกาสดีๆที่จะได้เข้ามาอยู่ในชุมชนดีๆชุมชนแห่งการเรียนรู้และการช่วยเหลือกันแบบใน BNI นะคะสไลด์ถัดไปค่ะเรากำลังมองหานะคะผู้ดูแลเขตค่ะ Executive Director ในจังหวัดต่างๆนะคะเพื่อสร้าง chapter ของ BNI ค่ะเพื่อสร้าง chapter ของ BNI เพื่อเป็นทางเลือกและเป็นทางรอดนะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจในจังหวัดต่างๆและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดบ้านเกิดของเขาเหล่านั้นด้วยนะคะสไลด์ถัดไปค่ะนะคะเรากำลังมองหา Executive Directors นะคะผู้ดูแลเขตนะคะในจังหวัดโคราชระยองภูเก็ตขอนแก่นและอุบลราชธานีค่ะนะคะ BNI เป็นองค์กรทางด้าน referral ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะและ referral ที่ดีที่สุดสำหรับเราในเวลานี้คือการแนะนำ Executive Director นะคะเจ้าของธุรกิจที่พร้อมจะเป็นจุดยืนเพื่อความสำเร็จสำหรับ SME ในจังหวัดของเขาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดบ้านเกิดนะคะถ้าท่านรู้จักใครนะคะสามารถแนะนำและก็ติดต่อเข้ามาที่ BNI ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ พี่เจงครับ ก็เราก็ได้ความรู้ดีๆนะครับ จากทางด้านของ Business Booster Series ไปแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับ เรามาช่วยกันนะครับในการขยายนะครับ BNI ให้ออกไปนะครับ ให้มากขึ้นในประเทศไทย เพื่อประโยชน์สำหรับทางด้านของเศรษฐกิจในการสร้างให้ธุรกิจไหลเวียน เมื่อธุรกิจไหลเวียน พวกเราที่อยู่ใน BNI เราก็เป็นคนที่จะสามารถที่จะอยู่ในวงจรของการไหลเวียนนั้นได้ ในการมีเครือข่ายของ BNI ที่เยอะ โอกาสของเราจะมาก่อนของคนอื่นเขาครับ ซึ่งปกติแล้วตอนนี้โอกาสจะไปอยู่กับบางคน โอกาสจะไปอยู่กับบางธุรกิจ แต่เราเมื่อเรามี BNI มันจะทำให้โอกาสมันไหลเวียน แล้วทำให้เศรษฐกิจมันไหลเวียนให้กับทางด้านของพวกเราที่อยู่ใน BNI และทำให้มูลค่าธุรกิจสูงขึ้นด้วยกันนะครับ แล้วเราจะไปสู่แสนล้านในองค์กรของ BNI ที่เราจะช่วยเหลือ SME ให้มีมูลค่าไหลเวียนอยู่ในแสนล้าน ลองจินตนาการดูสิครับว่าเราอยู่ในวงของแสนล้าน ตอนนี้เรา 80,000 ล้านไปแล้ว ปีนี้เราจะไปที่ 20,000 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขแสนล้านอีกไม่ไกลครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราจะไป ระยะเวลานี้ทำให้สั้นลงได้เมื่อเรามีทีมหรือมีเขตเพิ่มมากขึ้นครับและเมื่อเรากระจาย distribution หรือ penetration ไปยังจังหวัดใหม่ๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะเกิดในส่วนของโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจนะครับเชื่อมโยงกันและเกิดการไหลเวียนโอกาสได้มากขึ้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่ารอมาช่วยกันดีกว่านะครับแล้วมาช่วยทำให้พวกเราได้ประสบความสำเร็จได้มีโอกาสธุรกิจเพิ่มมากขึ้นก่อนชาวบ้านเขาและนี่คือวิธีการมองของคุณธนินครับอย่ารอทำในสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นครับเพราะนั้นถ้าเรานั่งรอแล้วเราบอกว่ามันเดี๋ยวรอให้มันเสร็จนั้นก็จะเป็นคนเหมือนกับเมื่อโอกาสมาคนหลายคนมาแย่งครับแต่ถ้าเมื่อเราเข้าไปทำในสิ่งที่คนอื่นเขายังไม่ทำกันแต่เราเข้าไปทำก่อนโอกาสมันมาที่เราก่อนครับเพราะฉะนั้น BNI ของผมเองที่เมื่อก่อนผมเอาเข้ามา16ปีเหมือนกันครับผมเห็นโอกาสและผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาว่าจะขยายธุรกิจได้อย่างไรเมื่อเรารู้แล้วเรารู้ว่าถ้าเราไม่สร้างมันก็ไม่มีโอกาสลอยมาหาเราเราต้องไปคว้าโอกาสแล้วเราก็ต้องสร้างครับไปหาเทคโนโลยีก็เหมือนในเจ้าสัวธนินไปหา Honda เราก็ไปหา BNI ครับเราเอา BNI เข้ามาเหมือนกันเลยครับแล้วก็มาสร้างไม่ใช่เรา BNI ผูกขาดตลาดแต่ BNI ทำก่อนคนอื่นเขาก็เลยได้โอกาสที่อยู่ในตลาดนี้แล้วก็สร้างผลลัพธ์ได้ดีกว่าคนอื่นเมื่อเราทำนานขึ้นตลาดมันก็เป็นตลาดที่เราสามารถช่วยเหลือคนอื่นเขาแล้วก็เติบโตขยายตัวได้มากกว่าคนอื่นเขาเท่านั้นเองนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็น mindset เดียวกันถ้าเราเข้าใจนะครับแล้วเราเองรู้ว่าโอกาสในจังหวัดต่างๆที่ยังไม่มี BNI เนี่ยเป็นโอกาสเหมือนกับเรากำลังจะเอาระบบที่มันขาดอยู่ นี่คือวิธีการมองของเจ้าสัวธนินนะครับว่าที่นั่นขาดอะไรเรามีอะไรเราก็ไปเอาสิ่งที่เขาขาดเอาไปลงแล้วลงปุ๊บมันสร้าง infrastructure มันก็เลยกลายมาเป็นธุรกิจแล้วก็สร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกๆคนและรวมถึงตัวเราเองไปด้วยในจังหวัดต่างๆในประเทศต่างๆเหล่านั้นเห็นไหมครับวิธีการมุมมองวิธีการดูเนี่ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นจังหวัดต่างๆที่พี่เจงได้บอกไปแล้วว่ามีจังหวัดอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโคราชนะครับตอนนี้เรามีอยู่2 chapter นะครับนะระยองนะครับที่เราต้องการขยายเพราะ ทางด้านของ Eastern Seaboard นะครับถ้าใครอ่านข่าวจะทราบว่าหลังจากโควิดตรงนี้เนี่ยตอนนี้รัฐบาลอัดเงินอัดงบเข้าไปทางด้านเส้นนั้นเจ้าสัวธนินเองก็เข้าไปประมูลรถไฟฟ้าความเร็วสูงเหมือนกันเห็นไหมครับทุกคนรู้หมดเพราะนั้นระยองเราต้องไปนะครับภูเก็ตเช่นเดียวกันครับเมืองเศรษฐกิจเดี๋ยวกลับมารอบนี้ท่องเที่ยวบอกได้เลยว่าโอ้โหยุ่งวุ่นวายแน่มากทุกๆวิกฤตมันมีโอกาสขออย่างเดียวอย่างที่พี่เจงบอกอย่าตายนะอย่าล้มและอย่าตายนะครับเพราะฉะนั้นไปต่อได้แน่นอนนะครับแล้วก็ขอนแก่นอีสานนะครับก็เป็นทางเชื่อมไปทางด้านของกัมพูชาลาวไปทางด้าน โซนนั้นมันจะเป็นทางตัดผ่านของนะครับ One Belt One Road นะครับทางด้านอีสานอุบลอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเส้นเขตเศรษฐกิจทั้งหมดที่เรามองว่าจะเติบโตแน่นอนใครที่เข้ามาตรงนี้คือโอกาสของท่านครับถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่รู้จักใครในจังหวัดและตัวท่านเองเกิดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาทางด้านพี่เจงได้